เดี๋ยวขากลับนะครับ ขากลับกรุงเทพเราจะนั่งรถกระบี่สุราษฎร์เนาะ กลับไปที่สุราษฎร์แล้วก็ไปขึ้นรถไฟ นะครับ น่าจะเป็นรถตัวนี้แหละ เดี๋ยวจะลองสอบถามดูว่า มีเที่ยวกี่โมงกี่โมงเนาะ สวัสดีครับพี่ ซื้อตั๋วตรงไหนครับ สวัสดีครับ ซื้อตั๋วตรงไหนครับ
ช่อง2ครับ
อ๋อรถเดี๋ยวถามนิดนึงนะรถมันมีกี่โมงประมาณกี่โมงครับพี่
รอบ7 โมง
แล้วรอบต่อไป
9 โมง
แล้วต่อไปเพราะว่าผมต้องไปขึ้นรถไฟที่สุราษฎร์
9 โมงหรือว่า11 โมงเที่ยวสุดท้าย
11 โมงเที่ยวสุดท้าย
ครับ
11 โมงเที่ยวสุดท้าย
11 โมงเที่ยวสุดท้าย
นั่ง2 ชั่วโมงใช่ไหม
สุราษฎร์ใช่ไหม
ใช่
สุราษฎร์ถ้าเป็นรถบัสนี่3 ชั่วโมงครึ่งครับ
เหรอแล้วมีรถ ตู้รถอะไรไหมนอกจาก
รถตู้มีรถตู้ก็ประมาณ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงแต่ว่าหมดเท่ากันไหม
รถตู้มันจะออก9 โมง
เดี๋ยววันนี้จะพารีวิวรถ พันทิพย์นะครับกระบี่สุราษฎร์นะครับผม ซึ่งเป็นรถมินิบัสนะครับผมรอบ 11 นาฬิการาคา 190 บาทนะครับเส้นทางก็จะเป็นกระบี่นะครับเหนือคลอง เขาพนมเนาะ แล้วก็ชัยบุรีพระแสง ครับผม แล้วก็บ้านซ่องนะครับนาสารสุราษฎร์ธานีนะครับผม ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบ 11 นาฬิกาเป็นรอบสุดท้ายนะครับถึงที่สุราษฎร์น่าจะประมาณ บ่าย 3นะครับผมบ่าย 3นะเพราะว่าพงต้องเดินทางกลับกรุงเทพ โดยรถไฟรอบ 18 นาฬิกาแล้วก็จะถึงสุราษฎร์แล้วก็นั่งรถ พุนพินนะครับมาที่ สถานีรถไฟนะครับสถานีรถไฟ พุนพินนะครับของสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะกลับกรุงเทพ นะครับเนาะ นี่ก็เป็นตั๋วรถนะครับ ตอนนี้ก็รถก็มารอตั้งแต่ 10 โมงแล้ว ก็ มานั่งรอข้างบนเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างดูบรรยากาศข้างล่างต่อนะนี่ฮะสำหรับรถกระบี่สุราษฎร์นะครับเพื่อนๆเนาะ ก็วิ่งมา3 ชั่วโมงครึ่งก็มาถึงตอนนี้เกือบบ่าย 3นะครับผม เนาะ รถก็ คนก็เริ่มนะเริ่มขึ้นแถวชัยบุรีแถวเขาพนมนะครับแล้วก็มาลงกันตรงบริเวณ แถวราชภัฏ สุราษฎร์ธานีนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับผมกระบี่สุราษฎร์ครับผมแต่ว่าถ้ารถกระบี่สุราษฎร์นะครับก็จะมีช่วงเช้าที่กระบี่นะครับ แล้วก็มีช่วงบ่ายที่สุราษฎร์นะครับผมก็สลับกัน ครับผมที่สุราษฎร์ก็จะมีเที่ยงมีบ่าย 3แล้วก็ บ่าย 4 โมงเย็นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนเช้านะครับตอนเช้าก็จะมีรถตู้นะครับที่วิ่งอ่าวลึกนะครับผมที่จะไปกระบี่เลย ก็มีนะครับผม